สวัสดีครับ อินสาริน รณเกียรติครับผมเป็น co-founder ของ Holiday Pastry ครับ
สวัสดีครับไท้ วสุวัส คูหาเปรมกิจนะครับ เป็น co-founder ของ Holiday Pastry ครับ
จริงๆ จุดเริ่มต้นค่อนข้าง simple มากเลยครับชอบกินมากอินสามารถกินขนมหวานได้ทั้งวัน
เป็นคนชอบกิน กินก่อนข้าวด้วย
แล้วก็ต้องกินก่อนข้าวด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าพื้นที่ในท้องมีจำกัดเราอยากจะแบบว่า
เดี๋ยวกินขนมได้น้อย
กินขนมได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนชอบกินขนมหวานครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของขนมหวานครับผม ที่มาของชื่อก็ตอนที่ตั้งด้วยกันเนี่ยก็คิดว่า
เราอยากให้มันสบายสบาย
อยากให้มันสบายๆ แล้วก็อยากให้เวลาที่คนมากินขนมหรือว่าอาหารร้านเราเนี่ยรู้สึกว่ามันอร่อยซะจนแบบ เหมือนเวลาที่เราไปกินข้าว ในวันหยุด หรือว่าได้แบบไปเที่ยวในวันหยุดคือความฟินแบบนั้นนะครับ อยากให้มันเป็นประสบการณ์หรือว่าความรู้สึกแบบนั้นแบ่งครับ ถ้าเป็นอินก็รับผิดชอบหน้าที่ดูเรื่องของ branding marketing ครับผม
ของผมก็จะดูเรื่อง Product เนาะแล้วก็เรื่อง Operation แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นเหมือนกับตัวbusiness development ว่า opportunity ของธุรกิจจะมีอะไรบ้าง หรือว่ามีโอกาสอะไรใหม่ ๆ ที่พอจะทำได้กับแบรนด์ด้วยกับบริษัทด้วยนะครับ
ทุ่มเทแรงกายแรงใจกับแบรนด์นี้ แล้วก็อยากให้แบรนด์เราเป็นที่รักของลูกค้า แล้วก็อยากให้เป็นที่ไว้ใจ คือเราก็จะพูดเสมอว่าเราตั้งใจเลือกของที่ดีที่สุดเท่านั้นให้กับลูกค้า
เชิญชวนนะครับมาHoliday Pastry The Dining Room นะครับ ชั้น 7 Central World นะครับผม
อยากชวนทุกคนมาเปิดประสบการณ์นะครับ เป็นที่แรกเลยที่รวมทั้งร้านอาหาร แล้วก็ร้านขนมไว้ในที่เดียวกันนะครับ รับรองว่าประทับใจทุกเมนูแน่นอนครับ